สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สารดีพอดแคสต์ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หัวข้อ อย่าให้..กับคนไร้กตัญญู เคยไหมครับ เราให้โอกาส ให้ความช่วยเหลือ ให้แรงใจ หรือแม้กระทั่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่กับใครบางคน แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมา คือความไม่เห็นค่า ความเฉยชา หรือบางครั้งหนักกว่านั้น
คือการถูกหักหลัง
หัวข้อวันนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราเลิกทำความดี แต่เพื่อให้เรารู้จักปกป้องหัวใจของเราเองครับ งั้นเอาหลักนั่งสบายๆ หายใจลึกๆ แล้วมาเริ่มคุยกันเลย You're listening to Saradee Podcast. ปลุกแรงใจในตัวคุณ ขอเริ่มจากเรื่องราวใกล้ตัวกันก่อนครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยมีเพื่อนแบบนี้ ตอนแรกเขามาหาเรา ขอหยิบยืมเงินเล็กน้อย เราก็ให้ด้วยความเต็มใจ ครั้งต่อมาเขามาขออีก เราก็ยังช่วย เพราะเราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกัน แต่ครั้งถัดๆไป สิ่งที่เคยเป็นคำขอ เริ่มกลายเป็นความคาดหวัง จากคำว่าช่วยหน่อยนะ กลายเป็นคำว่าขอหน่อยดิ สุดท้ายแล้ว เมื่อวันที่เราลำบาก ลองถามกลับไปสิครับว่า เขาจะยื่นมือมาช่วยเราบ้างไหม บ่อยครั้งคำตอบที่ได้คือความเงียบ นี่แหละครับ คือตัวอย่างของการให้กับคนไร้กตัญญู เราไม่ได้เสียแค่เงิน แต่เรายังเสียความรู้สึก เสียพลังใจ และบางครั้งเสียความเชื่อมั่นในความดีของตัวเองไปด้วยอะแล้วไม่ใช่แค่เพื่อนนะครับ บางคนเจอในครอบครัว ในหมู่ญาติ คนที่เราเชื่อว่าต้องรักเราแน่ๆ เราให้ด้วยความผูกพัน เราแบกรับเพราะคิดว่าก็สายเลือดเดียวกันนี่นา แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ยอมตามใจ เรากลับถูกมองว่าใจร้าย นี่คือกับดักที่คนไร้กตัญญูสร้างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เพราะเขาไม่ได้มองว่าเราให้ด้วยความหวังดี แต่เขามองว่ามันคือหน้าที่ของเรา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของคนไร้กตัญญูไม่ใช่นิสัยขี้บ่นของเขานะครับ แต่คือการที่เขาทำให้เราเชื่อว่าเรามีหน้าที่ต้องให้ตลอดไป ผมอยากให้ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราเป็นคนให้เรื่อยๆ โดยไม่เคยหยุด คนแบบนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนจากผู้รับเป็นผู้เรียกร้อง เขาจะคิดว่าทุกสิ่งที่ได้มานั้นคือสิทธิ์ ไม่ใช่น้ำใจ และยิ่งเราให้ เขายิ่งไม่เห็นค่า เพราะสำหรับเขามันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว แล้ววันที่เราเหนื่อย วันที่เราต้องการแค่คำปลอบใจเล็กๆจากเขา เขากลับไม่เคยคิดจะยื่นมือมาช่วย เพราะอะไร เพราะในสายตาของเขา เราเป็นแค่แหล่งพลังงานที่เขาเอามาใช้เท่านั้นเอง ฟังดูโหดร้ายใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือ ถ้าเราไม่รู้จักหยุด คนไร้กตัญญูจะไม่เคยหยุดรับ และในที่สุด สิ่งที่ถูกทำร้ายไม่ใช่แค่กระเป๋าตังค์ของเราครับ แต่คือหัวใจของเราเอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าคนที่อยู่ตรงหน้า เขาเป็นคนกตัญญูหรือไร้กตัญญู ผมมีวิธีง่าย ๆ ครับ ลองสังเกตพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ คนที่มักจะโผล่มาเฉพาะเวลาลำบาก แต่เวลาปกติไม่เคยถามไถ่ให้ระวัง คนที่รับแล้วหาย รับแล้วเฉย ไม่เคยพูดขอบคุณ ให้ระวัง คนที่จากการขอค่อยๆ กลายเป็นการเรียกร้อง ระวังให้มากๆ แล้วถ้าเราเจอคนแบบนี้ เราควรทำยังไง อย่างแรกให้ด้วยสติ ไม่ใช่ให้เพราะเกรงใจ อย่างที่สองกำหนดขอบเขตการช่วยเหลือ เช่น ช่วยได้แค่ตรงนี้นะ อย่างที่สามอย่ากลัวที่จะปฏิเสธ เพราะการปฏิเสธไม่ได้ทำให้เราเป็นคนใจร้าย แต่มันคือการปกป้องหัวใจของเราเอง อันนี้เน้นนะครับ การที่เราเลือกไม่ช่วยคนไร้กตัญญูไม่ได้หมายความว่าเราหยุดทำความดี แต่เรากำลังเลือกที่จะทำความดีในที่ที่มันงอกงามจริง ๆ ผมอยากให้ทุกคนไม่ลืมนะครับว่า การให้ยังคงเป็นสิ่งที่งดงาม เพียงแต่เราต้องเลือกคนให้ถูก ผมเองก็เคยเจอคนที่กตัญญูจริง ๆ ครั้งหนึ่งผมเคยช่วยเพื่อนคนหนึ่งในวันที่เขาลำบาก เวลาผ่านไปหลายปี วันหนึ่งผมกลับเป็นฝ่ายเจอปัญหา สิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยก็คือ เขากลับมาอยู่ข้างๆ คอยช่วยเหลือผม เหมือนที่ผมเคยช่วยเขา แล้วไม่ใช่แค่ช่วยผมเท่านั้นนะครับ เขายังส่งต่อความดีนี้ไปหาคนอื่นๆด้วย ตรงนี้เองที่ทำให้ผมเชื่อว่า การให้ไม่เคยสูญเปล่า แต่ถ้าเราให้กับคนที่เห็นค่า ความดีมันจะงอกงามและเติบโตเป็นพลังบวกมหาศาลเลยครับ เพราะฉะนั้น การให้คือคุณสมบัติของคนที่มีหัวใจงดงาม แต่ถ้าเราให้โดยไม่เลือกเลย ความดีของเราอาจกลายเป็นดาบที่ย้อนมาทำร้ายเราเองได้ เลือกที่จะให้ในที่ที่สมควร เลือกที่จะถอยออกมาเมื่อใจเริ่มถูกทำร้าย และที่สำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้ความไร้กตัญญูของใครบางคน มาทำลายศรัทธาในความดีของเรานะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากทุกคนว่า การกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนที่มีคุณธรรม แต่ความไร้กตัญญูคือสัญญาณเตือนที่บอกเราว่าถึงเวลาต้องถอย ถ้าคลิปนี้หรือพอดแคสต์ตอนนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข้อคิดดีๆ ในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้า วันนี้ผมนายสารดีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ